เฮ็ดหยังแม่
เขียนเอาเลข
คิดเอาเลข โอ้
064
เป็นจะได้เลขมันแต่ใช้นี่ฮะ
ฮะ
ได้เลขมันแต่ใช้
จะแม่นมิกบ่เข้าโอ้จะแม่นมิก
ฮะ
เลขได้แล้วเลขตัวเอง
โอ้เลขมีเลขบ่นี่เรียนกันอยู่นี่ มีแต่เลข6ตัวตินี่ ปี๊บแม่ก็สิรวยบัดนี้แหละ
64 6
ลูกไฟของเจ้าเด้ไปใส่เลย
6 7
6เฮ็ด6เฮ็ด <laughs> ไป ไปหานางเอกของส่อง <laughs> เอ้ามื้อนี้เพิ่นมาหดเฮ็ดมาอยู่เฮือนยา ปลูกผัก เก็บผักเนาะ บรรยากาศดีหลายพี่น้องผักงามหลายผักนี่ โอ้ต้นลำไยเกียมปลูกเนาะ น้องเขาเฮ็ดใหม่ เขาสิไปปลูกอยู่ในน้องหั่นแหละพี่น้องต้นน้องตัวบ่าวอาทิตย์ได้รีวิวเป็นเบื้องต้นหั่นแหละ ต้นคาเนาะ เขาบอกว่าคนมีคา ออกมาแต่ไสน่ะว่าเฮ็ดหยังห่ะ โหเฮ็ด นี่เด้เฮ็ดนี่เด้บ่ได้หดบ่ เอามาหดอีกดิ หมดเอาไว้ก่อนก็ได้ เข้าไปเอาหดนี่บ่ จะกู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  เจ้ากูกูเอ้ย หดอะไรก็เขาไปหดอยู่ในไหนเด้อ เฮ็ดขาวหั่นนะ ให้หดเฮ็ดมือเดียวหน้าบูดเนาะ โอ้ยนางเอกเฮา อะ ปักกะตา ปักกะตารุ่นนกกระทา อันนี้อ่ะ อันนี้อ่ะจุจีเนี่ย อันนี้จุจีจุจีอ่ะ หาหลาย จุจีอ่ะญาติบ่เดี๋ยวนี้ฮะ ญาติบ่โอ้ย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 เฮ็ดหยังอะนะหาทางหาทางออกบ่นะ โอ้ย ยังอยากแห่อยู่เนาะ ได้มาเป็นปีปลายเลยเลี้ยงอะไรยังบ่คันพี่น้อง แต่แห่ เฮ็ดออกหลายบ่ใช่ใช่ เฮ้ยพี่น้องเฮ็ดออกหลายมื้อนี้ว่าซั่น โอ้โห อย่ามาหดข่อยได้เฮ็ดหรอ เออนะสอข่อย สอง โอ้ยมันมืดแล้วนี่ มืดแล้วนี่ ใช่ ใช้เห็ด
ให้คอนนะ
เอา
ครับตัวนี้
นี่กับคนนี่บ่ เห็นหุ่งอยู่ว่าพี่น้อง โอ้ยบ่เห็นหุ่งซ้ำกล้องผัดบ่แจ้งเนาะ โกโปรบ่จะแจ้ง มันคือโทรศัพท์ เปิดแฟลชก่อน แฟลชโทรศัพท์ใส่ นี่ อุ้ยเปียกเบิดเลยข่อยนี่ บ่แม่นเฮ็ดหลายเปียกอุ้ยนี่ นี่ โอ้ดอกน้อยๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ดอกน้อยๆน้อยๆนี่ คักอีหลีอันนี้เป็นเห็ดขอนขาวเนาะ โอ้อันนี้ใหญ่เลยนะอันนี้กับพวกเก็บเลยตัวนี้ ตัวนี้เอาพวกเก็บเลยตัวนี้เอาไปแกงได้เนาะ ไปแกงกันใส่เป็ดเนาะ เอาเป็ดเมื่อนำบ่ บ่นัก เอาเป็ดมาแกงนำบ่ นี่
ไปกับไปแล้ว เอาไปเฮ็ดก็ได้
เฮ้ย คักอีหลีพี่น้องเห็ดขอนขาวเนาะหากเกิดแต่ทั้งหลุมทั้งเทิงบ่เกิดมันเอาแห้งบ่ทั้งเทิง
เก็บ
มาถาม หัวหน้าเพิ่นก่อน ถามย่าก่อนเราสิให้เก็บ
เห็นเรามาเก็บเอง
<laughs> เราเป็นเจ้าของเด้ <laughs> นี่ก็ออกหน่อยนึงโอ้ตัวเก่าเราเก็บบ่เบิด ตัวเก่าเนาะ ไป เอา ถามว่า ยามแลง ไทบ้านนอกเขาอยากเห็นหยังแหน่คือบ่าวอาทิตย์นี่ก็แนวแหละพี่น้อง หลังจากเลิกงานเนาะ เลิกงานมาเฮือนมาซ่าน บางเทื่อบ่มีคนหดก็หดเห็ด หดผักเนาะ นี่แหละบรรยากาศ บ่มีหยังหลาย <laughs> แสงแดดเข้าแล้ว ถ้าบ่อัดไว้เนาะ ลมเข้าไป นี่แหละบรรยากาศยามแลงที่บ้านบ่าวอาทิตย์เนาะ ผัก น้ำนี่กำลังสิเปิดน้ำนี่กำลังสิปลูกใหม่เนาะ ปลูก ตัวนั้น เป็น ยาบำรุงมะเร็งบ่แม่น ยา <laughs> ต้านมะเร็งเนาะตัวนั้นเนาะ หรือว่า เป็นประเภท กัญชาเนาะ ว่าตรงๆ
ก็บ่ม่วน
ยาบำรุงมะเร็งว่าซั่นครับ แบบนี้ก็มีเนาะ <laughs> นี่เฮือนเพิ่นเนาะบ่แม่นเฮือนบ่าวอาทิตย์ พี่ นี่เฮือนเฮ็ดบ่าวอาทิตย์ นี่กับต้นม่วง กำลังปลูกนี่เป็นเฮือนเนาะ นี่เฮือน แม่นอนใบเลขอยู่ เพิ่นสิเอาจะได้กับเลข นี่ เนาะเฮือนก็บ่ได้ทาสีดอกพี่น้องเอ้ย บ่มีเงินบ่มีคำมีอยู่ก็แต่บ่หลายเนาะก็บ่พอสิได้เฮ็ดแตกเบิดเลยแหละเริ่มเลยแหละ เริ่มสิได้หาเงินเฮ็ดเฮือนใหม่ก็แต่ยังหาบ่ได้ ไปมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่า สบายดีเนาะอยากให้เว้าที่คลิปหยังก็ คอมเมนต์มาเลยเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ กราบลาหน่อยติกราบลาพ่อแม่พี่น้องเลย กราบลาพ่อแม่พี่น้องนะ
กราบลาพ่อพี่น้องหรือกราบเจ้า
เออ กายังเขินอยู่เนาะโอ้ย จะได้กันนางเอก62เอ้ามื้อนี้ขอกล่าวคำว่า
อ่ะสวัสดี
เออ ยังเขินอยู่
ตลกละเจ้าเนี่ย